สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม คลิปนี้พบกับขุนศอกทะลวงฟัน กิตติสจแดนระยองปะทะกับเซอร์กิโอ มาเซติฉายาเดอะวอฮัตหรือม้าศึกแห่งเมืองลิมา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ สองพันสิบเก้า ในศึกไทยไฟท์คำชะโนด อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีกติกามวยไทยคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม กำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง นี่ก็เป็นการกลับมาทำใหม่จาก อี พี แปดสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นให้เสียงเป็นภาษาไทยอีสาน แต่คลิปนี้มาเป็นภาษาไทยเพื่อ เอฟ ซี ทุกภาคจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยกันสักนิดหนึ่งเซอร์กิโอ มาสเซติ ฉายาเดอะวอตฮัตหมาศึกแห่งเมืองลิมา สาธารณรัฐเปรู อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม ชกมา หกสิบสอง ครั้งชนะ ห้าสิบ แพ้ สิบสอง เสมอหาได้มีไหม อ้าว กิตติสจแดนระยอง ฉายาขุนศอกทะลวงฟัน อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมเท่ากัน ชกมา แปดสิบสี่ ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสาม แพ้ สิบเอ็ด เสมอหาได้มีไม่เช่นกัน เป็นชาวจังหวัดจันทบุรี มีคำขวัญจังหวัดอยู่ว่า น้ำตกลือเรื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสือจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี อืม เอาละ นี่ก็ไหว้ครู เพื่อความรวดเร็วสำหรับคอ hardcore อ่า เรารวบรัดตัดตอน แล้วยังไงต่อ อืม ก็ตัดในการไหว้ครู เอา พี่เลี้ยงก็บริกรรมคาถาโน่นนี่นั่น พุทโธนะโมสังโฆ ไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาใดก็ช่าง เมื่อมาต่อยมวยไทย ก็มีการพนมมือพุทโธนะโมสังโฆอย่างนี้กันทุกรายไป แล้วยังไงต่อ เด้งสักครั้งหนึ่ง ตอนนั้นอายุ สิบเก้า ปีเนี่ยก็ถือว่ากำลังห้าว ดูแผ่นหลังดูมีความนิยมความเป็นไทยมาก ยันเต็มหลังเลยครับ เป็นยังไง เซอร์กิโอ โอ้โห โดนเข้าไปแล้ว นานๆที่จะเห็นฝรั่งในตัวสั้นกว่าคนไทยโดยเฉพาะกิตติของเราสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองธรรมดาซะที่ไหนอ้าวขยับเข้าหา เป็นยังไงโอ้อาเออกิตติกางเกงดำครับอืม เซอร์กิโอกางเกงขาววืดไปไม่เป็นไรถีบนำหน้าไปก่อนแทททูด้านหลังนี่โอ้โหสักมาใหม่นะเนี่ยนอนทับหนังสือพิมพ์มามีเขาเรียกว่าสักสีเนี่ยแบบนี้มีทุกสีเข้าไป แสดงว่าสักยังไม่เสร็จ รีบมาต่อยมวยหาเงินค่าสักก่อนเอ้ยเอ้ยศอกเข้าไป ห้าวแล้วเกินกำลังห้าวลงยันหลังมาเหรออ้าวแทททูแนวสมัยใหม่ครับไม่ใช่ยัน เอาแยกกันยังวะอ้าวชกไป ยังไงต่อ เออเซอร์กิโอธรรมดาที่ไหนม้าศึกแห่งเมืองลิมา จัดเข้าไปขุนศอกทะลวงฟันอย่างกิติง้างมาจากจันทบุรียังไงยังไง สุยไปก็สุยมา <laughs> ยังยังไม่โดนเป้าคำก่อนคำก่อนคำได้ที่แล้วก็รู้ ยังไงยังไงศอกโอ้โหงัดมาง้างมาจากจากจันทบุรีเป็นยังไงซ้ายเอกขวาเข้าไป อืมจับขาได้นี่มือ ยังว่างอยู่ก็ซัดเข้าไปอีกหนึ่งศอกยังไงต่อเสียบเข่าก็เสียบคืนเสียบคืนอีกหนึ่งดอกยังไงต่อศอกก็โอ้โหสุยไปก็สุยมา <laughs> ถากไปก็ถากมานั่นแหละอะ พอหาห้าวเหลือเกินสิบเก้าปีกับยี่สิบสี่เอาสิเอาสิยังไงยังไง เดินเข้าหาสาดแข้งเข้าไป ยังกระสาดน้ำนี่นั่นโน่นเอโออา ไม่โกรธไม่แค้น แต่ไม่ให้อภัยขยับเข้าหาไม่โกรธไม่แค้นแต่ไม่พลาดที่จะเอาคืน ปักปักเข้าไปนี่ยังไงพี่ต่อยท้องน้องต่อยหน้าเสียบเข้าไปอีกทียังไงโอ้โห ขอนับก่อนนับก่อนคุกเข่าอืมคารวะห้องเต้ไปทีหนึ่งประกาศสักดาก่อนยังยังไม่ ยังไม่เสร็จภารกิจกิตติดูข้างหลังด้วยเขานับอ้าวถึงแปด อ่าลุยต่อยังไง อืมลุยต่อก็จัดไปสิพี่ มีปัญหาเหรอมีปัญหาเด็กมันกำลังห้าวนานๆทีโหมวยช่วงชกอย่างนี้เนาะกิตติไม่ต้องห่วงเลยแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ ไปทำสวนทุเรียนแล้วเป็นยังไง กลิ่นโคลนสาบควายเออกลิ่นนวมมันไม่ให้ กระทบจมูกบ้างเหรอเออเอ้ยแต่มาติดขอบเวทีอยู่เรื่อยแหละมาดูเพื่อนๆโดยเฉพาะปตทต่อยเนี่ยนะ ติดขอบสนามเลยเอาว่ายังไงมีภาพสโลโม ชั่น มีไหมมีไหมเอา มีให้ดู replay นู่นนะโอ้โหถากจมูกไปนิดนึง ยังไง จับขาได้มือยังว่างก็ต่อยหน้าไป ศอกนี่ โถ่ย ถากจมูกไปนิดหนึ่งปึ๊กเข้าไปเสียบอีกไหม ดอกไหน นี่โอ้โห ลักแร้ ตับไตไส้พุง ขี้กระตือกหลบไม่ทันเลยนั่นน่ะนะ พยาธินั่นแหละขี้กระตือกคือพยาธิอ่ะ เป็นยังไง เอา บ่ต้องห่วงเอาโลดลูกพี่เอาเด้งอีกทีหนึ่งหงายเงือบไปนู่น ยังไงต่อ เออ เปียกเยอะเหลือเกินเช็ดกันสักหน่อย กรรมการบอกเอาชกยกที่สองแหกหมานเอาไม่ใช่ยกแรกเราลืมบอกว่ายกแรกแหกหมาน <laughs> เอาขยับก็หา เซอร์กิโอเป็นยังไงขยับแล้วขยับแล้วเออให้น้ำให้ท่ามาใหม่กำลังคึกเอาเอาสิเอาสิยันเต็มตัวเลย เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม เอายกที่สองก็โดนอีกแล้วครับท่านโดนนับ คานกี่ก้อยก้อยขึ้นโอ้โหตาบวม no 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 ตอนนี้ยังไม่แตกครับ no ก่อนเป็นพูดภาษาฝรั่งก่อนอ่ะโอ้โห หมุนกลับหลังเหรอ ยังไงศอกเต็มเต็มโดนแล้วนั่นเห็นไหมตอนนี้ไม่โนแล้วครับยกกาดสูงเอ้ยนั่นเลือดกระจายเลือดเลือดเลือดโอ้โหเลือดกำเดาหัวออก โอ้ยหาพี่เลี้ยงแล้วว้ายดูไม่ได้ต้องยาดมแล้วอ่ะท่านผู้ชมต้องยาดาดม <laughs> อย่าอมยามอง โอ้โหอาจารย์จิรศักดิ์บุปผาชาติทองยังอยู่เหมือนเดิมครับเส้นเบ้อเร่อเลยเอาสิเอาสิอืมโอ้โห เอาสดโกรธมันยกไก่หัวใจอยู่ดอกเบิ้ลหัวเบิ้ลหัวผมดอกปะนะ <laughs> กรรมการบอกว่าไม่ใช่หัวฉันเอาสิแพทย์ประจำสนามให้ต่อยต่อก็ต่อสิเอาสิ เอายังไงยังไงโอ้ระวังก้านคอนะกรรมการ ฮะ อุ้ยอะไรอีก โอ้ยยกมือไหว้อะ <laughs> คืออะไร มีการเตือนอะไรเกิดขึ้น โอ้ยอ่ะเอ้ยยังไงต่อยังไงเงือกเงือกเงือกหงายเงือบอุ้ยเลือดครับพี่น้อง เฮ้ยถ้าไม่ซาดิสห้ามดูนะเนี่ยเฮ้ยมองหาพี่เลี้ยงแล้วเอ้ยเฮ้ยเอ้ยถีบเข้ามุมเลยเหรอเอา ยั่งยั่งยั่งเอาคอยเวลานอก ขอเวลานอกอาจารย์จิรศักดิ์บุปผาชาติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วยังไงเมื่อกี้บอกว่าไกลหัวใจเหลือเกิน เป็นยังไงโอ้โหยกมือขึ้น bye bye เป็นความหมายว่าอายลาก่อนแหมเรียบร้อยเลยโอ้โหเลือดครับตกลงเอาเอาขวานมาหรือเอาศอกมาเนี่ย ศอกทะลวงฟันจริงๆอ่ะดูดิเฮ้ย นิ้วกว่านั่นน่ะนะ เป็นตะย่านเป็นตะย่านเอาประคบประงมเอาเทน้ำราดไปอีกทีหนึ่งไอ้แสบแสบแสบเอ้ยนะเอาอาบน้ำเอาถูสบู่ไป <laughs> โอ้โห พี่น้องดูตาก็บวมหัวคิ้วอีกข้างหนึ่งก็แตก อะไรกันนักกันหนา อืมดูสิ โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวหน่อทีบสกัดปักเข้าไปศอกนี่ไงนี่ศอกศอกนี้ยังไม่แตกอุ้ยโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันศอกนี้สิหัวทิ่มหัวตามไปโอ้โห ยัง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 โอ้โห ไหนศอกศอกนี้ศอกยังจะดูศอกตอนที่แตกนี่นะอันนี้แตกไปแล้วยังไงยังไงเศร้ายุ่งเศร้าไงกันอยู่เอาแยกกันยังว่าเอาเสียบเสียบเสียบตอนนี้แตกแล้วโอ้ยเอ้ยเอา อ่ะ อยากจะดูที่มานี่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 ใช่ศอกนี้ไหมศอกนี้แน่เลยปักเข้าไป โอ้โหเห็นเห็นเลยครับพี่น้อง เฮ้ยสยิวสยอง ไม่ซาดิสห้ามดูนะเนี่ยท่าน อย่างนี้คุณคำปอยก็หาว่ามิรักแฟนมวย เอฟ ซี ซาดิส <laughs> ก็แล้วแต่จะคิดเนี่ยมันน่ากลัวไงปักเข้าไปยังไงต่อโอ้โห
พอเถอะครับ
อ่าพบพบคุณเป๊กคุณเดี่ยวครับเชิญครับ
นะครับ สังเวียนเลือดของตัวจริงนะฮะและแน่นอนจะประกาศผลแล้วนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
The winner is กิตติ from Thailand กิตติสอจอแดนระยองครับชนะติดต่อ
ดุดันเหลือเกินนะครับลูกหลานจากจังหวัดจันทบุรีครับกิติสจแดนระยองครับโอ้โหศอกขวานี่เหมือนเอาขวานมาสับเลยครับ
เหมือนเอาขวานมาจามที่หัวครับต้อง
ใช่ครับแล้วก็ต้องชื่นชมเซอร์จิโอมาเซติด้วยนะครับหัวใจนายหล่อมากครับ
สุดยอดมากครับเซอร์จิโอครับ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ